สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรปีฉลูนะครับนักษัตรปีฉลูหรือว่าปีวัวนะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดปีฉลูกันครับว่าคนเกิดปีฉลูนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับทั้งในเรื่องของดวงการงานการเงินและดวงชะตาความรักนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตาครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับของคนเกิดปีฉลูครับหรือว่านักษัตรปีวัวนั่นเองนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้นะครับคนเกิดปีฉลูกับไพ่1ดาบครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คนเกิดปีฉลูนั้นจะต้องเผชิญนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดปีฉลูจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะต้องเผชิญนั้น ได้นะครับจะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้แต่ก็จะเหนื่อยอกเหนื่อยใจและก็จะต้องพยายามเป็นอย่างมากนะครับอุปสรรคปัญหาที่ท่านจะต้องเผชิญนั้นบางทีแล้วท่านจะต้องผ่านมันไปแต่เพียงลำพังนะครับจะไม่มีคนช่วยจะไม่มีใครคอยสนับสนุนเพราะฉะนั้นแล้วนี่จะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่พิสูจน์ถึงความอดทนความเข้มแข็งในจิตใจของคนเกิดปีฉลูก็ว่าได้ครับข้อดีก็คือการได้ไพ่ใบนี้หมายถึงการที่เรานั้นจะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้แต่ก็เล่นเอาเหนื่อยเลยทีเดียวข้อเสียก็คือการที่เรานั้นจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างมากเท่าที่ควรครับไพ่ราชาแห่งถ้วยครับจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีฉลูครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการใช้ไหวพริบนะครับและการใช้วาจาในการพาตัวเองนะครับหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้ครับรวมถึงสิ่งเหล่านี้จะพาคนเกิดปีฉลูนะครับ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ขอให้คนเกิดปีฉลูนั้นมีสติครับสติมาปัญญามีแล้วคนเกิดปีฉลูจะผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยไหวพริบและความมุ่งมั่นของตัวคุณเองนั่นเองครับไพ่ผู้รับใช้เหรียญครับไพ่ใบนี้จะเป็นบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีฉลูนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงข่าวดีที่คนเกิดปีฉลูนั้นรอคอยครับจะมาเยือนนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้คนเกิดปีฉลูจะได้รับข่าวดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานหลายๆท่านได้รับโอกาสดีใครที่รอคอยงานไว้สมัครงานไว้มีเกณฑ์จะได้งานนะครับเอาล่ะครับนี่คือดวงชะตาการงานของคนเกิดปีฉลูครับจะเหนื่อยสักหน่อยจะหนักสักหน่อยแต่เชื่อว่าคนเกิดปีฉลูนั้นจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอนครับเอาใจช่วยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีฉลูกันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีฉลูนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีฉลูนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมครับ2563ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีฉลูครับไพ่5เหรียญครับจะพูดถึงการเงินของคนเกิดปีฉลูในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับคนเกิดปีฉลูนั้นเจอกับสถานการณ์การเงินฝืดเคืองการเงินติดขัดนะครับหลายๆท่านเข้าตาจนครับหลายๆท่านเจอกับภาระค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของการเงินนะครับที่เรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินของคนเกิดปีฉลูนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้ไพ่1คทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีฉลูนะครับว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจะได้พบกับช่องทางในการสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับมีเกณฑ์ได้รายได้เพิ่มจากช่องทางใหม่ๆผ่านการงานผ่านสิ่งต่างๆที่ทำงานในที่นี้น่าจะหมายถึงในเรื่องของรายได้เสริมรายได้ที่เป็นส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาเหนืองานประจำนอกเหนือจากสิ่งต่างๆที่ทำอยู่ในชีวิตประจำวันของคนเกิดปีฉลูนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีฉลูครับลองมองดูสิครับว่าคุณนั้นมีความถนัดอะไรนะครับอะไรที่คุณถนัดอะไรที่เป็นความสามารถพิเศษสิ่งเหล่านั้นอาจจะมีช่องทางในการสร้างรายได้ของคุณซ่อนอยู่ครับคนเกิดปีฉลูครับลองมองหาดูดีๆนะครับไพ่ราชินีแห่งถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีฉลูครับว่าให้ระวังนะครับในเรื่องของเงินหาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดไม่มีเหลือเก็บครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคม 2563 นี้ให้ระวังนะครับในเรื่องของเงินที่เข้ามานะครับแล้วก็จ่ายออกไปจะทำให้ไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินสำรองเอาไว้ยามฉุกเฉินนั่นเองคนเกิดปีฉลูนั้นจะต้องระวังให้มากครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาการเงินคนเกิดปีฉลูครับ ให้มองถึงเรื่องของการเก็บเงินแล้วก็มองถึงโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้นะครับเน้นในเรื่อง2เรื่องนี้นะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคม 2563 นี้แหละครับเอาล่ะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีฉลูกันบ้างมาดูซิว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดปีฉลูนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีฉลูนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมครับ2563ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีฉลูครับไพ่ผู้รับใช้ดาบครับจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีฉลูครับว่าคนเกิดปีฉลูนั้นมีเกณฑ์ที่จะเจอกับปัญหาในความสัมพันธ์ครับปัญหานี้จะมาจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเอาแต่ใจเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งครับไพ่สี่ดาบจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่จะเจอกับสถานการณ์ความเจ็บช้ำน้ำใจนะครับคนเกิดปีฉลูจะเจอกับความทุกข์ใจความเจ็บช้ำน้ำใจที่จะเข้ามาผ่านสถานการณ์บางอย่างทำให้คนเกิดปีฉลูนั้นทุกข์ใจกับความสัมพันธ์ของคนเกิดปีฉลูและคนรักครับ ไพ่เดอะมูนจะเป็นบทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีฉลูนะครับไพ่ใบนี้ไม่ดีเอาซะเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความทุกข์ใจเรียกได้ว่าความอึดอัดใจทุกข์ใจแบบกลืนไม่เข้าคลายไม่ออกนะครับจะเลิกก็เลิกไม่ได้นะครับจะไปต่อคบต่อก็ไม่มีความสุขครับรวมถึงหลายๆท่านที่ตัดสินใจเลิกกันก็จะจบกันแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีฉลูครับกันไว้ดีกว่าแก้ช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้ขอให้คนเกิดปีฉลูนั้นใจเย็นๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับมีอะไรก็พยายามที่จะถนอมน้ำใจคนที่คุณรักไว้เป็นดีที่สุดครับเอาใจช่วยในทุกๆความสัมพันธ์ของคนเกิดปีฉลูนะครับคนโสดเองก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่จะเริ่มต้นกับใครครับอาจจะเจอในเรื่องของการหลอกลวงหรือว่าคนที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าจะเจ็บปวดกับความรักครั้งใหม่ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแล้ว ทางที่ดีอย่าเพิ่งเร่งรีบในการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครจะดีที่สุดครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาความรักของคนเกิดปีฉลูครับก่อนหน้านั้นคือดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตาในครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนั้นมีกำลังใจหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็งนะครับในการทำสิ่งต่างๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับใครอยากจะปรึกษาอะไรระบายอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสู้ๆนะครับคนเกิดปีฉลูทั้งหลายเป็นกำลังใจให้ครับเอาละครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรวันนี้สวัสดีครับ